เภสัชครับยาแก้ไอมีกี่ประเภทครับหากจัดประเภทตามกลไกการออกฤทธิ์แล้ว ยาแก้ไอมีประมาณ 3 ประเภทนั่นเองครับ มั่นใจไหมเนี่ย มั่นใจไหมเนี่ย บางร้านบอก 2 บางร้านบอก 3 ตกลงมีกี่ประเภท อ๋อ แน่ใจครับ ก็คือยาแก้ไอนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจัดประเภทตามกลุ่มอาการเนี่ย ก็จะจัดเป็น 2 ประเภทก็คือ ยาแก้ไอที่รักษาอาการมีเสมหะ กับยาแก้ไอรักษาแบบไอแห้ง หรือว่าไอไม่มีเสมหะนั่นเองครับ แต่ผมเนี่ยอยากจัดเป็น 3 ประเภท เพราะอยากแยกตามกลไกให้ชัดเจนครับโอเคหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรประเภทแรกนะครับก็คือยาที่กดอาการไอได้นะครับ อันนี้จะกดการไอที่สมองเลยเหมาะกับการไอแห้งนะครับ คือไม่ได้มีเสมหะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการไอครับ แล้วก็ใช้ยาตัวนี้เนี่ยเพื่อระงับอาการไอ แต่ก็ไม่ควรใช้ต่อเนื่องกันอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่าก็มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดกดอาการหายใจก็ได้นะครับ หรือว่าอาการง่วงนอนนะครับสองละสองสองอะไร 2 ก็เป็นประเภทที่ยาละลายเสมหะนะครับ ก็คือเสมหะเนี่ยปกติเวลาจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ก็จะมีพันธะที่เรียกว่า disulfide bond นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยึดติดกันแน่ยาละลายเสมหะนี้นะจะมีพันธะบางพันธะที่ไปสลายตัว disulfide bond ได้นะครับ พันธะนี้เนี่ยมันก็จะแตกออกมานะครับทำให้ถูกชะล้างออกไปด้วยน้ำได้ง่ายอย่างเงี้ยครับก็ช่วยละลายเสมหะได้ดีอันละ3ละ3ครับกลุ่มที่3เนี่ยก็คือเป็นยาขับเสมหะนะครับ มันก็จะไปกระตุ้นแถวเยื่อบุทางเดินอาหารนะครับ ให้ตัวระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยมีการหลั่งสารคัดหลั่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็การพัดโบกของซีเลียที่อยู่ในทางเดินหายใจของเราเนี่ยช่วยดันช่วยขับเสมหะออกไปได้ที่กินมาเป็นเดือนแล้วแล้วมันไม่หายเนี่ยจะทำยังไงไอเรื้อรังเนี่ยก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะว่าการไอเนี่ยมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากแค่มีเสมหะอย่างเดียวนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากโรคอื่นด้วยก็ได้นะครับงั้นก็ดีนะลองปรึกษาแพทย์ของท่านนะครับ จะได้รับยาที่ตรงกับโรคนะครับ หรือว่าการรักษาอื่นนะครับ จะได้ช่วยหยุดอาการไอได้